สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ มาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับผม นายพีระเดช ศรีกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ อยู่ทางบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเราก็ยังคงมีกำลังปานกลางนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรายังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นำนะครับ ส่วนหลายก็อยู่ทางตอนบนๆของภาคนะครับ หากมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ก็ยังคงมีหลายเมฆหลายครับมื้อนี้ครับ อุณหภูมิสูงสุดก็บ่ได้สูงบ่ได้ร้อนนะครับ อากาศดีนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีฝนตกรินๆ ตกมืดๆเกิดขึ้นได้นะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนๆนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบฝนนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เห็นกลุ่มฝนนะครับ อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนครนะครับ แต่เป็นฝนกำลังเบานะครับ สีเขียวๆนะครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนนะครับ อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนครนะครับ เป็นฝนเบานะครับ เป็นฝนสีออกสีเขียวๆนะครับ ฝนหนักส่วนหลายก็อยู่ทางพู้นแหละครับ ประเทศลาว เวียดนามนะครับ ซึ่งคาดว่าฝนจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นกระทั่งหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมครับ ก็ช่วงดึกๆ ดึกต่อเช้าคือมื้อวานนี้ล่ะครับ ก็อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นำนะครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง ส่วนหลายอยู่ทางตอนบนๆของภาค บ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดบึงกาฬ นครพนม สกลนคร แล้วก็จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนไว้นำนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ตามจังหวัดดังกล่าวนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬ นครพนมนะครับ ซึ่งมีฝนตกหนัก ฝนตกสะสมติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็พยายามระบายน้ำออกบริเวณใดที่มีน้ำท่วมขังนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมขัง เฮ็ดให้พืชผลทางการเกษตรของเราตายได้นะครับ ก็พยายามระบายออกให้เร็วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องลงมาได้นะครับ สำหรับจังหวัดบึงกาฬกับจังหวัดนครพนมนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน